โอเคครับ วันนี้ มีกาแฟนะครับ ของคาร์บนะครับ ซองนี้นะฮะ สองร้อยห้าสิบคำกรัม <laughs> นะครับ ราคา เก้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งเพื่อนคนหนึ่งนะฮะ อุ้มบอกว่าให้ให้ทำรีวิวเครื่อง grinder ให้ดูหน่อยนะครับ ว่าใช้ยังไง อันนี้หนึ่งช้อนตวงนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบ กรัมนะครับ มันก็แถมมาตอนซื้อไอ้ตัวนี้เลยนะฮะ นี่ครับ กาแฟ ยี่สิบ กรัมนะครับ เราจะมาเปิดนะครับ ใส่เครื่อง grinder นะครับ อย่างนี้ ลงไป เทกาแฟลงไปครับ แบบนี้เลย โอเค ครับผม หลังจากที่เทกาแฟลงไปแล้ว มันก็จะไปอยู่ในนี้ครับ ในนี้ครับ ก็ปิดตัวนี้ปุ๊บนะครับ แล้วก็จะมีตัวคันหมุนมันนะครับ ผมเรียกมันว่างั้น เนี่ยฮะ ใส่ลงไปตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะถอดออกถอดเข้าได้อย่างอิสระเลย เราก็จะทำการบดแบบนี้นะฮะ จนละเอียดนะครับผม ก็จะทำการบดแบบนี้นะครับ ไปสักระยะหนึ่งนะครับ จนเรารู้สึกว่ามันเริ่มฟรีแล้ว มันไม่ติดก็คือมันละเอียดแล้วทั้งหมดนะครับ ไอ้เครื่องตัวนี้ครับ มันสามารถตั้งระยะใบมีดได้นะครับ ว่า ว่าจะบดหยาบหรือว่าบดละเอียดนะครับ เป็นการบริหารนะฮะ ไปในตัวนะครับ กล้ามเนื้อหัวไหล่กับข้อมือนะครับ โอ้ ถ้าเมื่อยก็สลับข้าง ใช้ไม่ยากครับ รุ่นนี้ ใบมีดมันก็จะเป็นตัวเซรามิกฮะ ตอนนี้ก็น่าจะใกล้หมดละ อ่า เริ่มฟรีแล้วนะฮะ น่าจะเหลืออีกนิดๆหน่อยๆ โอเค ฟรีแล้วฮะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าหลังจากที่บดไปแล้วเนี่ย มันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ โอ้ หลุดเลย ร่วงเลยนะครับ แล้วก็ทำการหมุนมันครับ อ่า มันก็จะได้ตัวผงกาแฟนะครับ อยู่ในนี้ กลิ่นหอมๆนะครับ ซึ่งเราจะไปใช้ดริปนะครับ กาแฟ ยี่สิบ กรัมนะครับ เราก็จะใช้ดริปอัตราส่วน หนึ่งต่อสิบห้า นะครับ ก็หมายความว่ากาแฟ หนึ่ง กรัมเนี่ยต่อน้ำ สิบห้า กรัมนะครับ ดังนั้นเนี่ยผลผลิตของน้ำกาแฟที่ได้ออกมาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สองสองห้า สองร้อย ถึง สองสองห้า มิลลิลิตร นะครับ ซึ่งไอตัวข้าง โหลแก้วเนี่ยมันก็จะมีปริมาตรบอกแบบนี้นะครับ คือถ้าดริปน้ำปกติน้ำอยู่ประมาณสองร้อยเนี่ยผมก็โอเคแล้วนะ ได้รสชาติค่อนข้างเข้มข้นนะครับ อ่า โอเคครับผม แล้วก็จะบอกเพื่อนๆต่ออีกนิดนึง คือไอ้ตัว grinder เนี่ยมันจะมี อ่าฟันเฟืองที่ใช้ปรับใบมีดนะครับ คือยิ่งยิ่งหมุนมันแน่นน่ะ ก็หมายความว่ามันยิ่งบดละเอียดเนาะ ยิ่งคายมันออก มันก็จะมีความหยาบมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เหมาะกับคนที่ เลือกได้ว่าจะ บดละเอียดบดหยาบนะครับ ซึ่งมีผลต่อตัวกาแฟครับ คุณบดละเอียดนะครับ น้ำมันก็ซึมผ่านได้ยากขึ้นนะฮะ รสชาติกาแฟมันก็เข้มข้นขึ้น แต่ถ้าบดแบบหยาบน้ำก็ซึมผ่านได้เร็วขึ้นครับ รสชาติรสชาติกาแฟก็อาจจะเจือจางลงนะฮะ ซึ่งมีหลายปัจจัยครับ ซึ่งไอการบดหยาบหรือละเอียดก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน นะครับ ครับ ไอตัวกรองนะครับ หรือฟิลเตอร์ของเราเนี่ยก็จะเป็นกรองโลหะนะครับ ซึ่งก็จะมีความละเอียดประมาณหนึ่งนะครับ ผมก็จะทำการ warm มันก่อนนะฮะ warm ให้มันมีความพร้อมนะครับ โอเคนะครับ ด้วยน้ำร้อนปล่อยไปก่อนนะครับ แล้วผมก็จะมา warm แก้วเรานะฮะ นิดนึง หรือล้างๆมันก็ได้ครับ ใช้ภาษาง่ายๆ โอเค warm ด้วยน้ำร้อนนะครับ ล้างด้วยน้ำร้อนปุ๊บ เราจะไปเททิ้งก่อนนะครับ โอเคครับ จุดต่อไปก็ เราก็จะเริ่ม drip นะครับ เอากรวยโลหะมาวางไว้ตรงนี้ฮะ แล้วก็เอานี่ครับ กาแฟที่เราทำการบดแล้วเนี่ย ใส่มันลงไป นะครับ ใส่ไปให้หมดเลย โอเค จากนั้นเนี่ยก็ผมก็จะทำการเกลี่ย เกลี่ยมันนิดนึงนะครับ ให้มันเรียบๆเสมอกัน นะครับ ทีนี้ เวลาดริป ก็ ยังดริปไม่เก่งนะครับ ก็ดริปไปเลยนะครับ ใส่น้ำร้อนลงไปนะฮะ ก็ใส่ลงไปปึ๊บ ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะครับ ให้น้ำร้อนมันซึมก่อนกาแฟเกิดการคลายตัวของก๊าซนะฮะ แล้วก็โอเค ใส่ต่อได้เลยครับ หมุนวนเป็นเข็มนาฬิกานะครับ สม่ำเสมอนะฮะ โอเค น้ำกาแฟก็เริ่มซึมลงไปข้างล่างแล้ว นะครับ ใส่น้ำลงไปนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค นี่ครับ มันก็จะน้ำร้อนก็จะซึมผ่านกาแฟลงไปนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูข้างล่างนะครับ ขีดของเรานะฮะ จะอยู่ตรงนี้ นะครับ คือของผมเนี่ยจบอยู่ที่ประมาณสองร้อยผมก็โอเคแล้ว กาแฟก็จะได้หัวกาแฟที่มันมีความเข้มข้น นะครับ ติดต่อ เติมน้ำลงไปนะฮะ สม่ำเสมอ นอกเข้าสู่ข้างในครับ แต่ว่าอย่าริมเกินไปนะ เพราะริมเกินไปมันก็ มันเหมือนกับว่ามัน มันไม่ผ่านเนื้อกาแฟครับ มันซึมลงด้านล่างเลย นะครับ ตอนนี้ก็หนึ่งร้อยแล้วฮะ เดี๋ยวจบกระบวนการก็สองร้อยพอดี โอเค โอเคครับ กาแฟตอนนี้ก็จะประมาณ สอง สองร้อยสามสิบ มิลลิลิตร แล้วนะครับ ใกล้ สองสองห้า แล้ว เดี๋ยว ผมก็จะพอเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นรสชาติที่ผมคิดว่าพอแล้วนะครับ สำหรับตัวกาแฟนะฮะ อ่า นะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวกาแฟดริปนะฮะ ที่ ที่ผมจะได้นะครับ ประมาณ สองห้าสองสี่ นะครับ ประมาณนี้ก็ตัวนี้แหละที่จะไปกินนะฮะ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลย